Kondo-san.
วันนี้หมาป่ามันทั้งเบื่อแล้วก็หิวมาก
ไปหานักประดิษฐ์ดีกว่าเราจะได้สนุกกันและบางทีเธออาจจะมีอะไรให้ฉันกินด้วยล่ะฮะ เป็นยังไงบ้างนักประดิษฐ์นักประดิษฐ์เธอทำอะไรอยู่ล่ะ
เมื่อหมาป่าเข้ามาในห้องทำงานของนักประดิษฐ์เดาซิว่าเขาเห็นอะไร
ฉันบินได้หมาป่าฉันบินได้วู้ฮู้ฮ่าฮ่า
ฮึบอึบฮึบเดี๋ยวฉันจะจับเธอเองหยุดนะอึบอึบนะ
แพะนักประดิษฐ์หยิบอุปกรณ์ระเบิดลูกโป่งออกมาจากกระเป๋าและลูกโป่งก็แตกในทันที
เนอะ
สิ่งประดิษฐ์ใหม่ของฉันมันสนุกมากเลยนายอยากลองดูบ้างไหมล่ะ
ไม่ไม่เอาหรอกฉันไม่อยากบินได้
เราอยู่ในหลังคาปิดนะหมาป่าอีกอย่างไม่มีอะไรหรอกตราบใดที่เรามีอุปกรณ์ระเบิดบอลอยู่ด้วย
ลืมเรื่องบินซะเถอะเธอมีขนมบ้างไหม
อืมฉันมีแอปเปิลนะแต่ฉันเพิ่งกินไปอ่ะ
ทำไมถึงไม่เก็บชิ้นเล็กๆไว้ฉันหน่อยอ่ะ
โอ้โห
หมาป่าเดินไปที่ประตูขณะที่ท้องของมันส่งเสียงดัง แต่ในตอนที่มันจะไปมันก็คิดอะไรแปลกๆได้
เออ นักประดิษฐ์
ไงหมาป่า
คิดดูแล้วที่จริงความคิดเรื่องบินในลูกโป่งมันก็ไม่เลวเลยนะ
ใช่แล้วมันเป็นสิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งเลยล่ะ
ใช่ๆทำให้ฉันดูหน่อยสินะ
ด้วยความตื่นเต้นนักประดิษฐ์แสดงวิธีใช้ให้ดู
ดูนะหมาป่านายต้องกดปุ่มนั้นจากตรงนี้แล้วลูกโป่งก็จะห่อตัวนายและใช้นี่เพื่อทำให้ลูกโป่งแตกป๊ะ
หมาป่าเข้าไปหยิบสิ่งประดิษฐ์ทันทีและตั้งค่าเพื่อทดสอบลูกโป่งยักษ์โผล่ออกมาและห่อนักประดิษฐ์ไว้
<laughs> มันได้ผลจริงๆด้วย
แม้ว่านักประดิษฐ์จะตะโกนจากในลูกโป่งแต่ด้านนอกไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ไม่ต้องห่วงนะฉันจะกลับมาหลังจากสอนพวกไก่ว่าบินยังไงฉันว่าพวกเขาต้องให้ไข่ตอบแทนฉันแน่ฉันจะกลับมาภายในสองนาที
ฮะ สองนาทีเหรอเอาฉันลงนะหมาป่า
<laughs>
หมาป่าไปที่เล้าไก่
สาวๆพร้อมจะเรียนวิธีบินกันไหม <laughs> อีฮ่า ปืด ฮ่า
หมาป่าขังไก่ทั้งหมดทีละตัวเอาไว้ในลูกโป่ง เมื่อมาถึงไก่ตัวสุดท้ายแม่ไก่ก็วิ่งหนีไป
เอา อย่าหนีสิมานี่มา
ขณะที่หมาป่ากำลังยิงลูกโป่งเขาก็ทำพลาด
โอ้ไข่ของฉัน
เพราะว่าตอนที่เขาพยายามจับไก่ตัวสุดท้ายเขายิงไข่เข้าไปในลูกโป่งด้วย
โอ้ฉันไม่ได้เอาที่ระเบิดลูกโป่งมาจากนักประดิษฐ์ด้วยสิจะทำยังไงดีโอ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ถึงเฮ้ยฉันเอื้อมไม่ถึงมันสูงเกินไป ไปหานักประดิษฐ์ก็ไม่ได้ฮะมีนักกีฬาอยู่ในแคมป์เฮ้ยฉันว่าต้องไปหาอัจฉริยะฉันว่าเขาสามารถช่วยได้อัจฉริยะอยู่ไหน เฮ้ยโอ้ยเหนื่อยอัจฉริยะอ่าโอ้ย
แพะอัจฉริยะเล่นเกมบนแล็ปท็อปของเขาตอนที่ได้ยินใครสักคนเรียกชื่อ
<laughs> โอ้ยสนุกมากเลย <laughs> ไปเลยไปเลยวู้ฮู้ฮ่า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 
อัจฉริยะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอหมาป่า
ช่วยฉันหน่อยได้เปล่า
แล้วไปทำอะไรมาล่ะฮะ
เปล่าดิฉันแค่ไปสอนแม่ไก่ให้หัดบินเฉยๆ
หัดบินงั้นเหรอ
มามาสิเดี๋ยวทำให้ดูนะมาอึ๊บลุกขึ้น
อ่ะอ่ะอ่ะ
หมาป่าพาแพะอัจฉริยะไปที่เล้าไก่
อืม ดูนะเห็นไหม
โอ้ <laughs>
นี่ นายหัวเราะทำไมอ่ะมันมันไม่ตลกเลยนะไข่ของฉันและไก่พวกนี้ลอยเท้งเต้งอยู่ทำไมถึงหัวเราะฮะ
โอ้ ฉันเพิ่งเล่นเกมที่คล้ายๆกันไปมันตลกมากพอมาเห็นแบบนี้
นายจะช่วยฉันไหมเนี่ยฮะ
นายว่าฉันเอื้อมถึงหรือเปล่าถ้าฉันปีนไปบนไหล่นาย
ไม่มันสูงเกินไป
งั้นไปขอยืมบันไดนักประดิษฐ์ดีหรือเปล่าล่ะหมาป่า
เออคือคือตอนนี้เธอยุ่งอยู่นะ
อืมงั้นก็แบบอืม
งั้นอะไร
ฉันสงสัยว่ามันอาจจะเหมือนในเกมนี้เลย
เกมมันเล่นยังไงเหรอฮะ
ฉันทำให้ดูแล้วกันนะอ่ะ พอนายกดตรงนี้นายจะโยนบอลลูกโป่งจะแตก
<laughs> เจ๋งเลยส่งมาสิส่งมาขอจะเล่นดูบ้างนะ
<laughs> อ่ะอ่ะ
<laughs>
โอ้อุ้ย หมาป่าแม่ไก่
โอ้จริงสิไข่ฉันฉันหมายถึงเออไก่น่ะไว้เล่นทีหลังนะโอเค
อ๋อ กลับบ้านกันแล้วก็เอาลูกโป่งหลากสีมาด้วยอย่าลืมนะเราต้องใช้ทุกสีเลยละ อืม <laughs> มาเริ่มกันเลย นายพร้อมไหมหมาป่า
ฉันพร้อมแล้วเอาเลยสามสอง
อืม
หนึ่งอึ๊บ
เอาได้แล้ว
เอ่อแต่ของฉันน่ะมันไม่แตกเนี่ย
นี่หมาป่านายต้องโยนสีที่เหมือนกันเด้สีส้มกับสีส้มถ้านายโยนสีฟ้าไปหาสีส้มมันไม่แตกหรอก
เอาละ ลองดูนะสามสอง หนึ่งวู้ฮู้แตกแล้วล่ะฮ่า
โอ้ งั้นเล่นต่อนะ บอลแดงกับลูกโป่งแดง บอลฟ้ากับลูกโป่งฟ้า
เฮ้รับดีๆล่ะนะ
ได้แล้วได้แล้วฉันชอบเกมนี้มากเลยละ
ฉันก็ชอบเหมือนกัน อู้ระวังหน่อยอย่าทำไข่แตกเด็ดขาดเลยนะ
โอ้ นายจับไก่ให้ดีๆนะ
ก็มันเป็นของฉันนี่ฉันจะปล่อยทำไมล่ะโอ้นี่เธอจิกฉันทำไมฉันเพิ่งสอนวิธีบินให้เธอนะ
เหลืออีกนิดหน่อยนะหมาป่าเอาเลย
มาแล้วลูกโป่งลูกสุดท้าย
สีเหลืองกับลูกโป่งสีเหลือง
สีเขียวกับลูกโป่งเขียว
และลูกสุดท้าย เอ้ยฉันพลาดอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะฉันลองบ้าง ไม่ฉันก็พลาดด้วยนะ
เอาไหมลองอีกครั้งนะ เย้ฉันช่วยไก่ตัวสุดท้ายได้แล้ว
วู้ฮู
อ้า
้
ว
เราชนะ
ฮ่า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 อุ้ยหมาป่าฉันว่าเขาโกรธนายอ่ะ
ไก่ที่รักจ๋าเธอเป็นนกที่สวยที่สุดการได้หัดบินน่ะมันแย่มากเลยเหรอ
เราหนีกันดีกว่านะหมาป่า
วิ
โอ้ยวิ่ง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 เอ้
่ง อา
ย
วันหนึ่งเจ้าชายมอบลูกม้าน้อยให้กับภรรยาที่รักของเขาซินเดอเรลล่า ที่รักเธอน่ารักจริงเธอชื่อว่าบาร์บี้นะ โพฟูเพื่อนรักของซินเดอเรลล่าก็เหมือนได้ของขวัญด้วย
หวัดดีบาร์บี้ ฉันเพอฟูนะ
บาร์บี้เป็นม้าแข่งแชมเปี้ยนเธอชนะการแข่งวิ่งหลายครั้ง และเคยได้รับรางวัลมากมาย เจ้าชายถามซินเดอเรลล่าว่าเธออยากส่งบาร์บี้เข้าแข่งขันวิ่งม้าหลวงบ้างไหม ค่ะ ฉันอยากแข่งด้วย แต่ฉันไม่เคยขี่ม้ามาก่อนเลยนะ และหลังจากนั้นเจ้าชายได้จ้างครูสอนขี่ม้าที่เก่งที่สุด และซินเดอเรลล่าก็เริ่มเรียนขี่ม้ากับครู โพฟู ฉันอยากให้บาร์บี้ชนะถ้วยรางวัลจัง
ท่านจะทำได้ ฉันแน่ใจเรื่องนั้น
แม่มดชั่วร้ายโรซาและลูกสาวของเธอเซราเฝ้าดูซินเดอเรลล่าเรียนขี่ม้าด้วยความอิจฉา
การแข่งขี่ม้าหลวงนี่มาจากที่ไหนกัน
ถ้าเธอชนะชื่อเสียงของเธอในวังก็จะมีมากขึ้น ยังไงซะ เราจะต้องหยุดเธอซะ
แต่ยังไงล่ะ อืมอ้าแม่เข้าใจแล้วล่ะ
เข้าใจอะไรเหรอ
ลูกต้องเข้าร่วมแข่งขันด้วยและลูกต้องชนะเท่านั้น
แต่หนูขี่ม้าไม่เป็นนี่ และหนูก็ไม่มีม้าแข่งด้วย
ถ้ายายเด็กโง่นั่นเรียนได้แล้วก็ลูกก็ต้องเรียนได้แม่จะหาม้าที่ดีที่สุดให้
แล้วแม่มดก็ซื้อม้าสีดำให้ลูกสาวของเธอ เซรายังได้เรียนกับครูสอนขี่ม้าด้วย สวัสดีเซราม้าที่เธอขี่สวยจังเลยนะ เธอจะเข้าร่วมการแข่งขันด้วยเหรอ ใช่ที่รัก แต่ฉันเสียใจกับเธอด้วย เพราะเธอน่ะไม่มีทางชนะฉันได้หรอก
ฮ่าฮ่าฮ่า ขอหัวเราะหน่อย เธอคิดว่าเธอเป็นใครกัน
เราจะเห็นการเซราคนเก่งที่สุดจะชนะ เซราล้มเหลวกับบทเรียนแรกในการขี่ม้า โอ้ยนี่หยุดขยับสิเจ้าม้าน่าเกลียด หยุดขยับฉันขึ้นไม่ได้ โอ๊ยโอ๊ย ฮะ โอ๊ยฮะ โอ๊ยแกมันเป็นม้าไม่ได้เรื่อง
นี่แหละสิ่งที่เกิดขึ้นกับเจ้าม้าแสนรักถ้าเธอทำตัวไม่ดี
หลายวันผ่านไปและซินเดอเรลล่าก็กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญการขี่ม้า หลังจากที่เรียนจนสำเร็จ
บลาโว บลาโว
อืม เด็กคนนี้เรียนรู้เร็วนะ ลูกยังขึ้นหลังม้าไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
แต่ม้าของหนูเอาแต่ใจนี่ค่ะแม่
ไม่ เธอมันไร้ความสามารถ มันไม่เกี่ยวกับเจ้าม้าเอาแต่ใจนั่นเลย
แม่มดโรซ่ารู้ว่าเซราไม่สามารถเอาชนะซินเดอเรลล่าได้
อืม อืม เราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ลูกชนะ
ซินเดอเรลล่าเดินไปหาม้าของเธอ พรุ่งนี้เราจะลงแข่งนะบาร์บี้ เธอถึงต้องกินให้น้อยลงหน่อย เท่านี้พอ เข้าใจไหม ช่วงเวลาเย็นแม่มดโรซ่าและเซราแอบไปที่คอกม้าของซินเดอเรลล่า ที่ซึ่งม้าพักอยู่ หนูยังไม่เข้าใจว่าอาหารพวกนี้จะทำอะไรได้
ใช้สมองซะบ้าง คิดว่าพรุ่งนี้เจ้าม้านี่จะยังวิ่งได้ไหมล่ะ หลังจากกินลูกโอ๊ตมากมาย
<laughs> ตอนนี้หนูเข้าใจแล้ว มันจะเดินไม่ไหวด้วยซ้ำ แม่มดโรซ่าและเซราทิ้งอาหารให้บาร์บี้ไว้ถึงสองถัง
<laughs> เอาสิเจ้าม้าหน้าโง่ คืนนี้น่ะเป็นโชคของแก แกกินได้ทั้งหมดเลยล่ะ <laughs>
ทำไมมันไม่กินล่ะ
บางทีมันอาจจะกลัวเรา ยืนดูจากตรงนี้ดีกว่า
เร็วเข้ากินสิเจ้าม้าสมองทึบ โอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยเอามันออกจากหัวทีโอ๊ย
อุ๊ย
โอ๊ย
โอ้
วันต่อมาการเตรียมตัวลงแข่งขันสุดท้ายก็เสร็จสิ้นซินเดอเรลล่าเห็นเศษลูกโอ๊ตและถังก็มีกิ๊บติดผมของเซราตกอยู่ในนั้นด้วย พวกเธอให้ลูกโอ๊ตม้ากินเพื่อทำให้มันวิ่งไม่ได้ ดีมากบาร์บี้เธอฉลาดมากฉันรู้ว่าเธอไม่ได้กินเจอกันที่สนามแข่งนะ
ระวังด้วย สองคนนั้นไม่มีทางหยุดอยู่แค่นี้แน่นอน
ซินเดอเรลล่าและโพฟูไปที่คอกม้าที่สนามแข่งเพื่อตามหาแม่มดและลูกสาวของเธอ ดูนั่น ดูนั่นไง พวกเธอทำอะไรน่ะ
อืม <laughs>
แม่แน่ใจเหรอว่ามันจะได้ผล
แน่นอน เมื่อม้าเริ่มออกตัววิ่ง อานบนหลังจะลื่นหลุด และซินเดอเรลล่าจะตกจากม้าโง่ๆนี่
หนูมองเห็นภาพเลยอ่ะตลกมาก
อืม <laughs> แล้วเธอจะต้องออกจากการแข่ง และลูกจะชนะถ้วยพระราชทานล่ะ <laughs>
พวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะโพฟูเราต้องหยุดพวกเธอ
พวกเธอออกมาแล้ว ตามไปเลย อย่าปล่อยให้พวกเธอทำร้ายคนอื่นอีก
แล้วเธอล่ะ
ฉันจะจัดการปัญหาที่นี่เอง เฮ้ย ขอโทษนะ ขอเวลาสักครู่ได้ไหม คุณใส่อานม้าผิดให้ม้าของเจ้าหญิงน่ะ นี่เป็นม้าของเซรา เพิ่งถูกเปลี่ยนตัวเมื่อเช้านี้เลย
ผู้ดูแลเชื่อที่โพฟูพูดเขาจึงผูกอานม้าเปื้อนน้ำมันของแม่มดกับม้าของเซรา
ฮ่า อืม เรียบร้อยแล้ว
และการแข่งก็เริ่มขึ้นขณะที่ซินเดอเรลล่าแข่งเจ้าชายก็มองอย่างตื่นเต้น
เมื่อไหร่เธอจะตกลงมานะ ทำไมอานม้าโง่นั่นไม่หลุดออกมา ฉันทาน้ำมันไว้อย่างดีแล้วนี่
ถึงตาหนูแล้วเราจะทำยังไงกันดี
แม่ซื้อม้าที่ดีที่สุดแล้ว ออกไปแข่งให้ชนะ
โอ้โอ้เซราขึ้นม้าของเธออย่างไม่เต็มใจและขี่มันลงสู่สนาม เร็วสิวิ่งเร็วเจ้าม้าโง่เง่ากระโดดข้ามเครื่องกีดขวาง โอ้ช่วยด้วยจะตกม้าแล้ว เอ้ยเอ้ย
<laughs> ดูสิ โอ้ยไม่นะ บ้าจริง
ซินเดอเรลล่าชนะการแข่งและได้รับรางวัลถ้วยพระราชทาน มีประเพณีหนึ่งในประเทศของเจ้าหญิงซินเดอเรลล่า เด็กนักเรียนจะมาเยี่ยมชมวังในทุกปีและมีราชวงศ์เป็นมัคคุเทศก์ให้ ฉันอยากเป็นมัคคุเทศก์ให้เด็กๆในทัวร์วังปีนี้จังเลย เจ้าชายยอมรับคำขอของซินเดอเรลล่า ซินเดอเรลล่าบอกข่าวดีกับเพื่อนของเธอ โพฟู โพฟู ฉันตื่นเต้นมากเลย ฉันจะได้เป็นมัคคุเทศก์ให้เด็กๆเที่ยวในวังละ ดีไหม
โอ้ วิเศษไปเลย ฉันไปด้วยได้ไหมล่ะ
แน่นอนโพฟู ฉันทำไม่ได้ถ้าไม่มีเธอ <laughs> แต่เซราและแม่ของเธอแม่มดโรซาไม่พอใจในข่าวนี้เลย เธอไม่มีความสุขเพราะพวกเธออิจฉาซินเดอเรลล่านั่นเอง เจ้าหญิงชาวนาคนนั้นจะได้รับความสนใจเสมอ เธอจะเป็นมัคคุเทศก์ให้เด็กๆเที่ยววัง
เธอจะเสียใจกับเรื่องนี้ เราจะทำให้เธออับอายต่อหน้าเด็กๆ
แล้วเราต้องทำยังไงล่ะ
<laughs> เราจะต้องใช้เล่ห์หน่อยแล้วล่ะ แล้วเด็กๆจะได้บอกทุกคนว่าเธอเป็นมัคคุเทศก์ที่แย่มากนะ <laughs>
วันรุ่งขึ้นพวกเด็กๆมาที่วังเพื่อทัศนศึกษา ดอกไม้น่ารักจังเลย ขอบคุณนะ รับไปเลย ฉันเตรียมโดนัทที่ทำเพื่อพวกเธอไว้ด้วย อืม
ไงเด็กๆ ฉันโพฟู ยินดีต้อนรับสู่วังของเรา
ตามกำหนดการเดินทาง พวกเด็กๆ จะไปที่พิพิธภัณฑ์ของพระราชวังก่อน เด็กๆ ในพิพิธภัณฑ์นี้เธอจะได้เห็นสิ่งประดิษฐ์ล้ำค่า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ราชวัง เฮ้ย อย่าเข้าไปในพิพิธภัณฑ์นะ มีผีอยู่ในนั้น
โอ้ นั่นเซรานี่ เธอกำลังพูดเรื่องอะไรกับเด็กๆนะ
ข่าวลือแพร่กระจายเหมือนไฟป่า พวกเด็กๆ ก็เลยกลัว และไม่อยากเข้าไปในพิพิธภัณฑ์
อ้ามันมีผีอ่ะ
ใครกุเรื่องนี้หรอเด็กๆ ไม่มีผีอะไรทั้งนั้น อย่าเชื่อเรื่องไร้สาระนะ
ฉันแน่ใจว่าแม่มดโรซ่าและลูกสาวเธอมีส่วนเกี่ยวข้องแน่
ในที่สุดซินเดอเรลล่าก็โน้มน้าวใจเด็กๆสำเร็จ และทุกคนก็เข้าไปในพิพิธภัณฑ์ นี่คือชุดเกราะอัศวินจากสมัยโบราณ และนี่ก็คือ ภาพวาดของอดีตกษัตริย์ของเรา
ผี หนีเร็ว
เออเดี๋ยวก่อนเด็กๆ ใจเย็นๆนะ
ฮะผีเหรอ ใช่แล้ว ฉันรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อืม ฮึบนี่ เหยียบเลย
ฮะ
ฮ่า ฮ่าดูผีนั่นสิตลกมากเลยฮ่า
ตลกจัง ฮะ อุ้ย อุ้ย เซราการทำให้เด็กกลัวมันไม่ดีเลยนะ อืม
ไม่มีสมองเอาซะเลย
หนูต้องทำยังไง กระต่ายตัวแสบนั่นเหยียบผ้าคลุมหนูหลุดน่ะ
อืม อืม
หลังจากเที่ยวพิพิธภัณฑ์ พวกเขากำลังทัวร์ส่วนที่สองกันอยู่ เราจะไปเยี่ยมชมทะเลสาบเพนกวิน มันเป็นส่วนที่สวยที่สุดในวังเลยล่ะ พวกเธอจะชอบมัน
อืม
ดูเหมือนพวกเด็กๆจะรักซินเดอเรลล่ามากเลย
หยุดบ่นสักที แล้วก็ใส่ซะ
อะไรเหรอคะ
หน้ากากฮาโลวีนสัตว์ประหลาดในทะเลสาบและครั้งนี้อย่าทำพลาดอีก
ซินเดอเรลล่าออกเดินทางกับเด็กๆเพื่อไปที่ทะเลสาบเพนกวิน ฉันแน่ใจว่าเธอจะชอบทะเลสาบของเรามาก
หืม เด็กๆจ๊ะอย่าไปที่ทะเลสาบมีสัตว์ประหลาดอยู่ที่นั่นเจ้าหญิงจะทำให้เธอตกอยู่ในอันตรายก็แค่บอกนะ
เมื่อเด็กๆได้ยินเช่นนั้นก็ไม่ยอมไปทะเลสาบซินเดอเรลล่าคุยกับเด็กๆและพวกเขาก็เข้าใจ ไม่มีสัตว์ประหลาดในทะเลสาบหรอกจ้าเด็กๆเธอกุเรื่องขึ้นมา พวกเด็กๆเชื่อใจซินเดอเรลล่าพวกเขาจึงไปที่ริมทะเลสาบ มันสวยดีออกไม่ใช่หรอมาดูนกเพนกวินใกล้ๆกันเถอะนะดูสิ
นั่นปีศาจทะเลสาบปีศาจทะเลสาบหนีเร็วเข้า
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้โอ้น่ากลัว
โอ้ย
เออ ฮะ แต่สัตว์ประหลาดทะเลสาบไม่รู้ตัวว่าอะไรรอเธออยู่
มาเลยสัตว์ประหลาดทะเลสาบฉันกำลังรอแกอยู่ ฮะ
เฮ้ยเออ
นี่
เอออะไรเนี่ยแล้วหน้ากากฉันล่ะหายไปไหน
ฮ่า ดูสัตว์ประหลาดสิเธอตลกจังเลย
ตลกจังเลย เซราเธออีกแล้วเหรอ ไงหวัดดี ฉันแค่เล่นกับเด็กๆน่ะ เมื่อการทัวร์สิ้นสุดลงซินเดอเรลล่าได้จัดงานเลี้ยงน้ำชาให้กับเด็กๆมีเค้กและคุกกี้แสนอร่อยจัดวางบนโต๊ะ
ว้าวโอ้
ทุกอย่างถูกจัดเตรียมไว้เป็นพิเศษสำหรับพวกเธอหวังว่าจะชอบกันนะ
อืมฉันชอบจังอร่อยมาก
กินขนมและดื่มชาของเธอได้เลยของขวัญที่สวยงามกำลังรออยู่นะ
ฮุเร่ฮุเร่ฮุเร่ เย้
ดีใจจังเลย
ฮุเร่ ฮ่า
แน่นอนแม่มดโรซากำลังวางแผนชั่วร้ายของเธออีกครั้ง
ฉันจะทำลายงานเลี้ยงน้ำชาคอยดูเธอเจ้าหญิงที่โง่เง่า
แม่มีแผนอะไร
ตามแม่มา
พวกเธอไปที่ต้นไม้ที่มีรังผึ้งอยู่
ลูกคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อลูกโยนรังผึ้งเข้าไปในสวนน่ะ
ผึ้งก็จะออกมาและบินไปหาขนมหวานตอนนี้เข้าใจแล้วล่ะค่ะ
อืม
อืม
ดีมากฉลาด <laughs> บางทีสมองของลูกก็ทำงานได้เหมือนกัน
เอาเลยค่ะแม่แหย่ไม้เข้าไปลึกๆอีก
แย่แล้วนี่ไง เลิกดันสักทีได้ไหมเดี๋ยวก็ตกหรอก
แต่เรื่องไม่ได้เป็นอย่างที่แม่มดโรซ่าหวัง
อุ๊ยอุ๊ยบอกว่าอย่าดันอุ๊ยว้ายโอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นนะโอ้จะตกลงไปแล้ว
เออพึ่งหนีเร็วช่วยด้วย
ว้ายว้ายช่วยด้วย
ขณะที่ซินเดอเรลล่าและเด็กๆกำลังสนุกอยู่กับการเปิดของขวัญพวกเขาก็เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นอีกฟากหนึ่งของสวนโอ้นั่นแม่มดโรซ่ากับลูกสาวของเธอไม่ใช่เหรอแต่ทำไมมีผึ้งไล่ตามพวกเธอด้วยล่ะ พระเจ้ารู้ดีว่าพวกเธอทำเรื่องไม่ดีแน่ๆเลย <laughs>
Kondosan.